มาดูอีกหนึ่งกรณีที่เกี่ยวข้องกับวัดเช่นเดียวกันนะคะเป็นการตรวจสอบวัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคาม โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามค่ะก็เตรียมที่จะเข้าไปตรวจสอบบัญชีวัดป่าวังน้ำเย็น หลังจากที่ถูกกล่าวหานะคะว่าเกี่ยวกับเงินบริจาคว่าอาจจะมีความเชื่อมโยง เส้นเงินเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินกับเว็บพนันหรือเปล่าค่ะโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามค่ะเตรียมเข้าตรวจสอบบัญชีของวัดพุทธวนาราม หรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม กรณีการรับบริจาคเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปก่อสร้างพระนั่งเมืองขนาดความสูง 168 เมตร ซึ่งก็มีพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ไปเรียบร้อยแล้ว โดยการก่อสร้างพระนั่งเมืองค่ะมีการเปิดรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศแต่ถูกกล่าวหาว่าเงินบริจาคบางส่วนอาจไปเชื่อมโยงกับการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ จึงเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเงินบริจาคของวัดแห่งนี้ โดยขณะที่พระราชวชิระปัญญาภรณ์หรือว่าพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม ก็ชี้แจงกับสื่อมวลชนนะคะว่าพร้อมให้ตรวจสอบ หลวงพ่อนั่งอยู่ในวัด กรรมการวัดก็อยู่ไม่ได้หนีไปไหน ความจริงก็คือความจริง ไม่มีใครหนีความจริงไปได้ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิด อยากให้ทุกคนทำความดี ความดีก็จะรักษาเรามีแค่นั้นเอง ยังพูดต่อด้วยนะคะว่าคนบาปที่ไหนจะมาทำบุญ ใจยังทำบาปจะมาทำบุญทำไมเป็นไปไม่ได้ คนที่มีศรัทธาเขาก็มาบริจาค คนไม่ศรัทธาเขาก็ไม่มา แล้วก็เชื่อว่าข่าวที่ออกมานั้นไม่มีผลกระทบกับวัด เพราะคนที่มาก็มาเหมือนเดิม ถ้าวัดไม่มีความดี วัดก็จะไม่ได้มาถึงตรงนี้ที่ผ่านมาวัดนำเงินจากญาติโยมที่มาร่วมบริจาคจัดซื้อรถพยาบาลให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม หลวงพ่อก็นั่งรับญาติโยมที่นำปัจจัยมาถวาย จะมาบอกว่าวัดเป็นแหล่งฟอกเงินมันไม่เป็นความจริง